ตามกระบะช่างหย๋อยครับ ขอดูสองพันยี่สิบ
ยี่สิบสอง
อ้าวยี่สิบสองแล้ววะ
เออ ไม่ใช่รับรับตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบไม่ตื่นเลยเดี๋ยว
ไม่ดามล่างไอ้สามตัวไงใส่น้อยน่ะ
สี่สี่
สี่ตัว ดามล่างสี่ตัว ชุดนี้เท่าไหร่ช่าง
สี่ตัวแข็งที่สุดในโลกแล้ว
นี่เขาบอกว่าดามแค่นี้ก็อยู่เนี่ย
บนล่างหนึ่งหมื่น
ฮะ
บนล่างหนึ่งหมื่น
บนล่างหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นไม่ใช่หมื่นหนึ่ง
ก็เผื่อค่าในหน้าพันหนึ่งไง ล่างสี่ครับบนสี่ ไม่ขาดซุ้มด้วยอ่ะ
ขาดซุ้มอีกพันห้า
ขาดซุ้มพันห้า แล้วถ้าชุดเต็มอ่ะ
สามห้าร้อย
อ๋อหมื่นสามห้าร้อย อันนี้หมื่นหนึ่ง ข้างล่างสี่ตัวข้างบนสี่ ไว้ทาจาระบีเปิดป้ามันเนี่ย วิ่งอาหารทะเลครับนี่ ทากับเปิดป้ามาเลยด้วย ไม่ใช้ได้ไงนี่
ท้อขึ้น
ไม่ขึ้น ชุดนี้หนึ่งหมื่น ดังกระบะเสร็จแล้วแต่รถยังไม่เสร็จ <laughs> รอรถมาใส่ครับ